ทาง เอส เอ็ม อี เนี่ยรัฐบาลก็ไม่ปล่อยทิ้งแน่นอน
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ไปหารือกับหอการค้าไทย แล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ
ถึงแนวทางความร่วมมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในระยะเร่งด่วนค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินนะคะ บอกว่าก็เมื่อวานนี้เนี่ยไปฟังข้อกังวล แล้วก็ข้อเสนอจากภาคเอกชน ก่อนที่รัฐบาลจะเริ่มบริหารราชการแผ่นดินนะคะ ตอนนี้ก็คือระหว่างรอเนี่ยพยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหนี้สินดอกเบี้ยพลังงานโลจิสติก ตลอดจนโอกาสในการค้าในอนาคตด้วยค่ะ รวมไปถึงการแก้ไขเรื่องของภาษีและข้อจำกัดที่เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจนะคะ โดยจะนำมาพิจารณาเป็นมาตรการด้านเศรษฐกิจเพื่อให้การทำงานเดินหน้าไปได้รวดเร็วค่ะ สำหรับกรอบระยะเวลา สี่ เดือนในการบริหารประเทศแม้จะเป็นช่วงสั้นๆ แต่รัฐบาลเตรียมร่างนโยบายไว้เกือบสมบูรณ์แล้ว และจะนำข้อเสนอจากภาคเอกชนไปปรับให้สอดคล้องก่อนที่จะแถลงต่อรัฐสภาหลังพิธีถวายสัตย์นะคะส่วนทางด้านของฝากฝั่งประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะคุณพจน์อรามวัฒนานนท์ค่ะบอกว่าทางหอการค้าไทยเนี่ยเมื่อวานนี้เสนอให้รัฐบาลใหม่เนี่ยเร่งดำเนินการมาตรการสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ
ครับ
เริ่มแรกเลยให้เริ่มจากการค้าระหว่างประเทศที่ควรจะเร่งเจรจากับสหรัฐ แล้วก็ขยายตลาดใหม่ในภูมิภาคที่มีศักยภาพด้วย
อืม
เรื่องที่สองบอกว่าให้ดูแลค่าเงินบาทให้อยู่ในระดับที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ค่ะ เพื่อรักษาความได้เปรียบในด้านของการส่งออกการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้ดำเนินการมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อผ่านโครงการคนละครึ่งและอีกหนึ่งโครงการที่จะกลับมาก็คือ Easy e-Receipt นะคะ
อืม
นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยท่านนายกอนุทินนะคะ ท่านก็บอกว่าสิ่งที่มาพูดคุยเมื่อวานนี้เพื่อมาพบปะทุกท่าน แล้วก็นำว่าที่คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเนี่ยมาแนะนำให้รู้จัก
ครับ
วันนี้ตั้งใจมาฟังรายละเอียดนะคะ ฟังข้อเสนอแนะจากสภาหอการค้าไทย แล้วก็นอกจากนี้จะเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยให้มีความกระชับและก็แข็งแรงให้เร็วที่สุดค่ะจากนั้นเมื่อวานนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็แนะนำว่าที่คณะรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจให้ผู้ร่วมประชุมได้รู้จัก แล้วก็พูดถึงคุณวรภัคธัญญาวงศ์ค่ะว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ อืม
ท่านนายกบอกคนนี้มีฝีมือนะ
ครับ
ซึ่งทางด้านของคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสเนี่ยว่าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเลือกมาเองกับมือเลยนะคะเพราะว่าเชื่อในฝีมือค่ะ
ครับ อืม